โดย
สบายดีใช้สอนได้ไรอะนะเจ้า เออ
สอน สอนพยัญชนะก่อนเนาะ
พยัญเอ่อ
บ่ฮู้ได้ข่อยบ่ฮู้
พยัญชนะได้มื้อนี้ค่ะเมื่อก่อนน่ะเรียนสระแล้วมื้อนี้กลับมาคืน
น้องธงนี่ยามยามเรียนนี่เรียนง่ายอยู่บ่บอกบอกง่ายอยู่บ่
โดย
จำง่ายอยู่บ่ เอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่สุคนพ่อแม่พี่น้อง อ่ามาพบมาพบกับบ่ยาในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะกะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยพิเศษแน่นอนหนึงเนาะ อ่ามี ทางน้องธงหรือว่าคุณครูพี่น้องเอ้ย มาจากอ่า
เทศนอกบ่
พนักงาน ธนาคารพี่น้องเอ้ย
อ๋อบ่แม่นบ่
<laughs> เหมือนประเทศนอกเลยบ่ดีเอ้ย มาสอนหนังสือเนาะผู้นักเรียนเฮากะมีแต่เล็กน้อยพี่น้องเอ้ยตู้ตะอ้ออยู่เนาะ
น้อยรุ่นใหม่บ่
เล็กน้อยผู้นั้นแห้งน้อยผู้ผู้นั้น
คนนั้นคนนั้นน้อยกว่าหมู่คนนั้นนะ
พี่น้องเอ้ยเอาเนาะ
แม่
ลูกลูกศิษย์ผู้นี้สบายดีครูในลูกศิษย์ผู้นี้พูนโดย
อ่าสบายดี
โดยสบายดีพี่เด้อสบายดีพี่น้องพี่เด้อป้าเด้อเฮาว่าหยอกเลยชื่อ
สบายดี
สบายดี
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดย โอ้ยปานาง
โดย
ยังกินขนมอยู่
ยังกินเด็กน้อยยังกินขนมอยู่พี่น้องเอ้ย ยังคายกินขนมอยู่
เออเพิ่นมาสอนเนาะ
เพิ่นมาสอนเนาะ
อ่าโดย
ผู้แจกอันขนมนะก็กินขนมก่อนแหละ
โดย
สบายดีใช้สอนได้ไรอะนะเจ้า เออ
สอน สอนพยัญชนะก่อนเนาะ
พยัญเอ่อ
บ่ฮู้ได้ข่อยบ่ฮู้
พยัญชนะได้มื้อนี้ค่ะเมื่อก่อนน่ะเรียนสระแล้วมื้อนี้กลับมาคืน
น้องธงนี่ยามยามเรียนนี่เรียนง่ายอยู่บ่บอกบอกง่ายอยู่บ่
โดย
จำง่ายอยู่บ่
เพิ่นเพิ่นจื้อโตเพิ่นอยากจื้อแล้วเพิ่นจื้อน้องธง
อ๋อ
หักหักบางอัน หักเพิ่นจื้อหลายแล้วน้องธงน่ะ
อืมจื่อหลายเป็นยังไงแล้วน้องตัวเนี้ย
จื้อหลายแล้วเพิ่นเขียนได้หลายใด
เขียนได้หลายแหละ
น้องธงน่ะเรียนดีเด่นได้น้องธง
นักเรียนดีเด่น
น้องธง แม่นแล้วมีผู้เดียวนี่เนาะ ในเรียนอยู่มีอยู่คนเดียวดูอะ
อืมเลย
มื้อนี้เพราะว่าน้องธงอ่ะเป็นนักเรียนบ่มักขาดเลยมื้อนี้นักเรียนก็มาหลายคนอยู่นะมื้อนี้
<laughs>
นักเรียนแต่ว่าใช้ชุดบ่คือกันพี่น้องเอ้ย เออใส่คนละชุด อ่า
น้องธงเราบ่มักขาดเลย
โดย
โดย
ก็เลยได้
โดย
อันเริ่มแรกนี่เฮาสอนแบบใดก่อนนะ
มาเบิ่งเบิ่งแล้วเราสิเฮ็ดได้ไหนมาคือเบิ่งวิธีการสอนเนาะ
เฮาเฮาจะให้นักเรียนเรียนพยัญชนะก่อน
มันคือหยังบาดนี้
พยัญชนะแม่นกกหอนฮกไก่ขอไข่ขอควายงอมันสิมีพยัญชนะสระ
อ๋อ
แล้วก็วรรณยุกต์ แต่ตัวสะกดมีสี่ภาคส่วนภาษาลาว
โดยโดย
เหมือนตึบบ่บ่ยาว
พยัญชนะก็
เหมือนตึ๊บ
พยัญ
เพิ่นอธิบายอยู่เด้พยัญชนะนี่คือตัว
โตโตกอกอหอนฮอเนาะ
ตัวกอ
กอทอ
กอ ขอ
อ่าเป็นโตนะเป็นเป็นโตนะอ่าบ่ยาวแม่น
คอ งอไปเรื่อยๆแหล้ว โดย พยัญชนะอันนี้สระนี่แม่นเริ่มจากอะ
อ่าอันนี้
อา
อ่า
อีอีไปเรื่อยๆ
โอ
อ่า
้
โดย อีอี
พยัญชนะสระ
พยัญชนะแล้วก็สระ
โดย
อ่าสระเอาสระ
สระโดยสระมีสระเดียวและสระผสม
สระอีใช่ตัว โดยสระอีใช่ตัวกอก็เป็นกี
โดย
เออ
ก็กออีกี
นี่คือวิธีการสอนเพิ่น
กออากา กออากา
อันนี้คือวิธีการสอนน้องเพิ่น
โดยแต่ว่าเฮาเฮาสิแยกเป็นหมวดสอนสอนเถลานทั้งเมื่อวานนี่สอนน้องธงตัวสระตัวนี้
อื มโดยโดย
แล้วก็
บ่ต้องเอาไม้ให้เราพูดอ่ะอ่ะอ่ะเพราะว่าเราจะได้พี่น้องจะได้ยินนำกันหั้นนะ
โดย
เอาไปใส่ไม้ในจังหน่อยนะฟังนำกันจังหน่อย
ตัวนี้ ตัวนี้ก็บ่แม่นหลักสูตรในโรงเรียนแต่หลักสูตรหลักสูตรตัวเองเคยเรียนแล้วก็เลย
อ่าอ่า
ก็เลย
อ่าแม่น
เป็น
คิดว่า
แม่นแม่นบ่บ่
หยัง
คิดว่ามามาเว้าให้
มาแบ่งปันความรู้น้องธง
มาแบ่งปันน่ะสิสิจื้อง่ายหั้นนะเพราะว่าเราเรียนเป็นหมวดแบบนี้แล้วเราสิจื้อ นี่บ่ได้เออ
ต้องถามน้องธงอีกว่าเอาสระอะใส่ตัวกอเป็นหยังเพิ่น
ในบ่ถึง
นี่จับจับจะ
อ่านได้ไหนเป็นกะ
จับมันสิดีได้อยู่
เลย
โดย
บีบเทิงนี่บ่
แม่นแม่นแม่น
แม่นแหละแม่นแหละเออ
อ๋อเลย แล้ว พยัญชนะสระ แล้วก็ มีวรรณยุกต์
วรยุทธ์
วรรณยุทธ์นี่คือ
วรรณยุกต์นี่แม่นแม่นพันเสียงมีเอกอิหยังหั้นนะ
อ๋อ
โทแบบนี้นะ ตีเนี่ยจัตวานะสมมติก กออากาเอกานะ
โดย
กออากา กออากออากาโทกาแบบนี้นะ อันนี้
อ่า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 
อันนี้เป็นวรรณยุกต์พันเสียงขึ้นลงอันนี้สระอันนี้พยัญชนะเขาต้องจึงหมดมันก่อน
โดยโดยโดย
แล้วก็ตัวสะกด
สะกด
โดย
ตัวสะกดแม่นมันมันอยู่ทางหลัง
เหมือนเขาเฮียนใหม่อีอ๋อแล้วบ่ยาวบัด
โดยตัวสะกดหามันสิมีแปดตัว
อ๋อรอเริ่มต้นเลยเนาะ
โดยโดย
ตัวสะกดเนาะมันสิมีแปดตัว แบบแบบนี้ยกตัวอย่างค่ะมันสิมีมันสิมีแปดแปดตัวค่ะนะเพราะว่าก็เนาะ ก็ สระอีเป็นกิ อ่ะอ่ะก็ใส่สระอีเป็นกิเลยใส่โตโตก็อีเป็นกิ๊กแบบนี้นะ
เป็นกิ๊ก เป็นกิ๊กโอ
ไม่
แม่นมันมันมันประก้อบโดยมันประกอบใส่กัน
เป็นกิ๊กเลยเหรอ
กิ๊กเลย
ก็
เป็นกิ๊กเลยมาเลย
โอ
โดย้
โดยโดยเอาบ่ยาวเบิ่ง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 
ข้อเนาะข้อสระอีเป็นคีใส่ ใส่อันตัวบอเนาะบอบอสะกดนี่เป็นคีบแบบนี้นะมันมันสามารถประกอบตัวนี้ได้อีกมันมันมีสี่ภาคส่วนมีหนึ่งสอง สาม
พี่จะต้องหันมาถามนักเรียนนำเข้าใจอยู่บ่
สี่
ตอนนี้นักเรียน
ตอนนี้นักเรียนเฮียนตอนนี้แล้วตอนนี้นักเรียนจือแล้วตอนนี้นักเรียนหลงทงเราบอกขาดห้อง
อ๋อขอไข่ขอไข่นี่จักมาแล้วแมันบ่
ชื่อแล้วบ่
ก็ไกลเขาใครเราหูแล้ว
โอ
แล้วต้อนนี้นี่ตอนนี้เรากำลังเฮียนตัวนี้ สระนี่มันมีอยู่สาวแปดโตเรา เราเฮียนหอดสระอสระอแล้วก็ก็ยังค่อยๆเฮียนถ้าเราจือเมื่อจริงไป
จักมือแล้วจักมือแล้ว
สองมือแล้วเมื่อวานนี่
สองมือว่ามาสอนเพิ่นนี่
มือแล้ว
อ๋อได้ได้หลายมืออยู่เนาะ
ได้หลายมือ
เป็นทิศแต่ว่ามันมันก็มีมือมือขาดมือมือมา
อ๋อซื้อเจ้าของเขียนเป็นบ่ชื่อของ
อื ม
ได้อยู่พอได้
ซื้อซื้อคนอื่นเด้
คนอื่นเนี่ยบ่ได้ชื่อแต่ชื่อเจ้าของ
ยังบ่ได้เนาะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย
ได้
เขียนมึงได้สื่อป่ะ
เออตอนมันคงมาเขียนน้ำ
สองโตหนึ่งค่ะนะ
ป้าเออเออเอาไม้มา
น้องทง
เดี๋ยวเอากระดาษเป็นใกล้ยืนใกล้ๆครู่นั่งใกล้ครู่จะเขียนบ้างเจ้าเป็นอย่างนี้
เกาหัวบาด บ่ต้องอายบ่ต้องอาย
สองโตหนึ่งได้ซื้อป้าเพราะในลายเจ้า
เจ้าเป็นอย่างนี้
สองตัวแต่มันบ่ได้
บ่ต้องอาย บ่ต้องอายเนาะ มาพี่น้องเอ้ย
ป้าป้าป้าอัน
หาเว้ย
ป้ายังป้าบนบ่
ป้าบน
ป้าบนมีสองโตนึง
อ่า
ป้าบน
สามโตเลยเนาะ
ป้า
เอาสองโตแต่
ป้า
ป้าปอ
สละตัวนึง
ปอปอ
ปอ
เออเออได้
อา
ปออา
แล้วละ
ปออาปา
ปออาปา
ไม่ไม่ ไม่โทร
ป้า
ป้า
บนตัวบอ
เขียนเขียนเขียนพยัญชนะก่อนบอแบ้ก่อน
บอแบ
บอแบ้โอเค บัดนี้สระอ้นเพิ่นบ่ทันได้เฮียนเด้
สโล
อ
สระอ้นนี่มันื
ม
คือต้นไม้หั่นเด้น้องธงเขาเฮียนต้นไม้เมื่อวานเนื้อให้มันเป็นตัว
ต้นไม้
ต้นไม้
สระอ้นต่อต้นน่ะนี่ไม่ก้งไม่ก้งอยู่เทิงไม่ก้งอยู่เทิง <laughs> บ่ยังบ่มี
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
บ่มีอยู่ไม่อยู่เมืองนี้ไม่ก้งอยู่เทิง
ใส่ตัวนอ
นั่นเลยบ่มี
ตัวนอ
เสร็จเลยนั่นเลย
ตัวนอตัวนอ
บนไม่กงไม่กง
ไม่กง
ตัวนอ
โดยไม่กง ไม่กงก่อนแล้วก็นอสะกดนอสะกด
นอนอ
นอนก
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 แม่ว่าเขาเจ้าเด้
อืม
โดย
เด เขียนได้
อ่า
อ่านพร้อม
ปลาบน
ป้าบนใช่ถ้าเปลี่ยนโตเลยบัดนี้สิเปลี่ยนหยังบัดนี้จะเปลี่ยนจะ เปลี่ยนโตใช้
บ่มีไม้โท ใส่บ่ได้
อันใส่ไม่โทษนะอ่านมาอย่างไรกี่เนี่ย
ไม่โทรนะ
เลย
บน
อ้นบอบนเอก เอก
โทโทบน
เอกบนโทบน
บนเนาะ
เป็นป้าบนบ่ได้
อ่าป้าบน
ปลาบน
บ่ได้
อ่าพี่น้องเอ้ยตอนตอนนี้เพิ่นเฮียนเท่านี้แล้วบ่
ยังเพิ่นยังบ่ได้เรียนอันผสมกับอันตัวสะกดเถื่อเพิ่นยังเรียนอันสระเดียวอยู่
อ๋อ โดยโดย
เดี๋ยว ก็เลยบอกเพิ่นหักคันคันใบให้ก็ฮู้เขียนเป็น
อืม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 โดย เป็นจั่งใดนักเรียนกดดันอยู่บ่
กดดันอยู่ครูกดดันอยู่
คิดว่าสิได้อยู่บ่
คิดว่าก็ว่าในครูมั่นใจว่าได้อันนี้บ่จะกะเลย
โต พี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาเนาะสิไอเขียนชื่อชื่อบ่ดีดูชื่อบ่ดี
อ่าบาลีเขียน
กำลังจะ
บาวลี่
มึงดู
ไปเลย
บ่ดี
บาวลี่
บาลี ตัวรอสลี
บ่าว
อันบบ่าวก่อน
เบาเด้
บ่าวเด้ซะ
บ่าวก่อน
ใส่
บ่าว
บ่าว
บ่าวก่อน
ก็คือกันกับสระเอาแหละเท้าหั่นเด้เท้าธงค่ะสระเอาสระเอาเขียนบอก่อนเอาบอ
บ่าวตบ เออ
บ่มันเท้าได้น่ะ บ่าวก็คือตัวบอ
ตัวบอบอ สระเอา สระอ้าวก่อนเขียนเขียนสระมันก่อนจริงวรรณยุกต์ใส่ตำหลังตัวทางเทิงนี่ใส่ตำหลัง
เอาสลาวสลาว
สระอ้าวกระเท้าหันดี
เออสลาวสลาว
สระอา
ตัวบอ
สระอาทางกลาง
ยัง บ่ถึก
บ่ถึก
บ่ถืออีก
อันบัวน่ะนะอ่านนะ <laughs> บ่ถึกอีก
ใกล้แล้วเขียน สระอาจะไปใส่
ใช่ปะ สลาเออเนาะเอ้ยลืมสลา
<laughs> ไม่โทษบ่ถือ
บ่ถึกไม่โทษ
ไม่ลืมออกไม่โทษฮะ สระอาบอบ้าวเอก เอก
ไม่เอก
บ้าว โอเค ถึงแล้วบัดนี้ บาวลี่ ลองคือดูเฮาเฮียนเฮาเฮียนสระเดียว R R E E สระ E
เออ
สระอี
ตัวใส่ตัวหยังมันมันจึงเป็นลี ตัวกอของตัวฮอเอาตัวหยังีใส่
สระอ สระอีใส่ตัวบอ
บ่แม่นอีบอบี
เอ้ย
กอขอ
อี บอบี
ตัวตัวหยัง
ใส่ตัวจังวะ สระอีใส่ตัว
ลอลิง
ลอลิ
อี
อี
ลอ
สระอีสระอี
นี่ข้างขางนี่
ตอนนี้มันมีอยู่นะ
สระอี สระอีบ่
สระอีเสียงยาวมีหาง
หางยาว
อ่า
ถึงแล้ว
สระอี
แน่นบอดี้ถือกันละ
ถึงแล้ว
ตัวเดียว
โดย
บ่มีบ่มีตัวอื่นดิ
มาทำมาหนาต้องได้รับบัตรนี่
บาวลี่เด้
แม่น
อ่ะเบายาวนี่เนาะบัดนี้
สระอ้าวคือกันนักเท่า บ่าวยาวบ่าวยาวเฮ้ย
ยาวอีกหวานนี่
บ่าวยาวแห้งง่ายๆนะมันสระเดียวกันนี่น้องธงเขาเปลี่ยนแต่
<laughs> สระเดียวกันติ
เปลี่ยนแต่พยัญชนะนี่
เอาเบา
เขียนบ่าวคือเก่าบ่าวนี่บ่ลืมเขียนโลดเขียนเขียนแบบเก่าแหละ
เอาเบา
ตั้งใจเขียนเนี่ย
เบายาว เบายาว
ยาว
ยาวตัวยอ
สระเดียวกันได้บัตรนี่
ยอเขียนโลดยอยุงเขียนเลย
ตัวยอ
ตัวย่อก่อน โอเคสระอ้าวอ้าวอันเก่าแหละบ่มีไม้ยังมดพอบ่ได้บ่ได้พันเสียงบ่ใส่ทั้งเทิง
นี่เด้อนางธง เจ้าอยากเอาโตยังออกกระยานี่นี่
อืม
อันนี้นี่ให้เจ้าจำไว้ว่าไม่เอกสระอา ตัวบ่นี่มันจะเป็นสระอาวเด้อ
สระอ้าว
สระอาว
แม่นเจ้าอยากใส่โตล้อหรือว่าตัวอย่างอื่นมันสิเปลี่ยน ที่นี่มันเป็นบ่าวแม่นบ่ บ่าววันนี้เจ้าอยากใส่ตัวนี้บัดนี้ อันใส่ตัวต่อนี่ มันสิเป็นอ่านวางได้บัดนี้
ตอเอา
ต่อเอาเตา
เอก
แม่น
เอกเตา
ไม่โทเตา
แปลอืมแปลว่าเตาแต่ว่ามันเป็นสระอาวแล้ว
อ่า บัดนี้เจ้า แม่นเจ้าอยากเจ้าอยากใส่ตัว
นี่สระอ้าวนี่สระอ้าวเขายังเฮียนบ่ฮอด
แม่น
แต่ว่าเพิ่นให้เขียนเป็นแล้วท้าวธง แต่ว่ามีแต่มีแต่เพิ่นคันเขียนตัวทอนำแล้วเพิ่นจื้อแบบสินะเราเราจื้อแบบนั้นแต่ว่าอันนี้แม่นสระดิสมมุติจะเอายาวใส่
<laughs> โอ้
เขียนเขียนได้ไหมเขียนให้มันแล้วยาวค่ะ
ยาว
บ่าวยาว สระอาว ไปต่อเลยเด
โดยนั่นแหละเนาะ
บ่าวดาวเขียนมึงดู
บ่าวดาว
ดาวไปอีก
ดาว
<laughs> เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนแต่
เปลี่ยน ดาวตัวดอ
เอาสระเก่านี่ดออาวดาว
ดอเอา
บ่มีแม่โทอืมโอเค
ดาว
โดย
ถึงเลยเด้
บ่าวยาวบ่าวดาว
บ่มีบ่าว
บ่มีบ่าวมีแต่
บ่มีบ่าว
อืมบ่าวยาวแล้วก็ดาวไปเลย
มีแต่ดาว
ยาวลาว
<laughs> ลาวเด้นี่ลาวลาวประเทศลาวน่ะ จะเสียนั่นได ลออืมเด้
อ่า
เป็นแล้ว
ลุงแหละ
เฮ็ดบานนี่ลุงแหละ
เสร็จยังเฮียนว่าเอ้าสัตว์เฮาเฮียนเด้แอแอเด้ แอแอเมื่อวานเด้
ลุงตัวรอ
อัน
ตัวรอ
อันโตโตรอจะฮู้บ่ ยันเราลืมแหละโตรอยังบ่ได้พาเฮียนเถอะ
ยังยังบ่ได้เขียน
สระผสมยัง
ตัวล้อตัวลอลิง
อ๋อบ่แม่น
รออุง
ลุงเออรอลิงก่อนเอารอรอลิง รอ
รอ
หันตัวหม้อนั่นน้องทง
ลุง
อะไรตัวหม้อนี่ฮะ
ตัวมอเนาะ
ตัวรอ
ตัวลอลิงลอลิงลุงตัวลอ
ก็เขียนงามอยู่เนาะ
งาม
สระ ลุง
สระอุง
สระอุง
สระอุ อุแล้วก็งอสะกด สระอุเด้ อูอูเนี่ยเฮาเฮียนประมาณ อุงอสะกด ตัวงอ
งององู
งองู ยาวๆนะโอเค ลุงแหล่ต้องต้องเป็นสระแอ แอแบบเอสองอันหั่นแหละ
น้องธงจับ
จะน้องทงจับบิ๊กแบบนี้
จับ ต้องจับบิ๊กคือเห็นบ่ครูเพิ่นพาจับมา
จับบิ๊กแบบนี้ จับแบบนี้
แม่นแม่น
บ่บ่จับแบบนั้นนะจับแบบนี้
มีก็ยังออกได้ละ
นี่
ลุงแหละตัวรอ รอแหละรอลิง
เล่นี่ต้องตัวหอ
ลุงแหล่แหล่
ตัวล้อเฮ้ย
หอก่อนใส่ตัวหอก่อน
ตัวหอแบบนี้ตัวรอเพิ่นยังบ่ได้เรียน
<laughs> นั่นแม่นละ
ตัวหอแล้วก็รอเด้อมันมันเป็นตัวหลอ ไม่โท ไม่โทส่งตัวรอต้องส่งตัวรอ โอเค
แหล่
ลุงแหละ
<laughs> ลุงแดะ
ป้าของป้าได้จนป้ายิบแล้วบ่
อันลุงนี่เป็นเป็นหนังสืออยู่บ่ เอาบ่เป็นบ่อยากเรียนบ่ลุง
นี่ครูก็มาสอน
อ่า
<laughs> อันนี้เป็นห้องเปิดได้ไผอยากเฮียนก็ได้
โอ
<laughs> เฮียนได้ไหมบางทีก็มีคนมาสอนซอยก็มีได้ผู้เป็น
้ แม่นบ่
<laughs> โดย
อ่า
ครูทั่วไปนะว่าอะไร
อันนี้จ้างบ่ครู
อันมาสอนเพิ่นมาสอนเพิ่นกับเฮาเฮ็ด YouTube แน่
อ๋อไปรู้จักเพิ่นได้จั่งใด
โดย รู้จักเพิ่นนั่น
แปลเงิน
เพิ่นไปถอนเงินอยู่ธนาคารแล้วเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์
เจ้าน่ะเห็นเพิ่นใน YouTube
โดยแล้วเห็นเพิ่นใน
อ๋อ
YouTube อีก
ก็รู้จักกันมาเลยบัดนี้
โดย
โอ้
คันบ่ไปเอาเงินก็ถือว่าบ่รู้จักกัน
อืม
เขียนเขียนตัวนี้เนาะบัดเนาะ
พอเข้าใจบ่น้องธง
ก็ บางคำก็เข้าใจอยู่
เราเขียนได้ได้ให้เราเขียนแม่คำศัพท์ที่เราอยากเขียน เราเขียนได้เลย
เขียนได้ อ่านได้อ่านได้
อ่านก็ได้ตัวของเราเขียนน่ะ
ถ้าเจ้าของเขียนนั่นบ่
ตัวของเราแม่นแล้วนี่ก็เขียนเป็น <laughs> แม่นแล้วเขียนเป็นกินข้าวแล้วบ่เป็น
อ๋อ ในกระดานนี่ เพราะว่านักกะเขาต้อง
แต่ว่าตัวนี้มัน
มื้อนี้วันหยัง
วันเสาร์
วันเสาร์
วันเสาร์ เพราะว่าคุณครูเพิ่นสิเขียนว่า มื้อนี้วันนั้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้ในกระดานตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยปกติ
โดย
แม่น
ฉะนั้นนักเรียนแท้ๆเขาก็มีวันเถาะวันที่ทางใส่
วันที่ใส่
การนักเขียนแท้ได้นี่นะ
วันที่เดือน
ก็แท้อยู่
ยังมาปลอมอยู่บ่เดี๋ยวนี้
พร้อมมื้อนี้นะพร้อมนะ
เอาเราเราพอได้อยู่เลยเด้มีแต่สอนให้เราประกอบคำให้
อืมโดยไผอันเริ่มอันเริ่มต้นอยากขึ้นมาเป็นนักเขียนหนังสือนี่ เจ้าบ่ถามน้องธง
ข่อยนี่แหละอยากให้เราเรียน
อ๋อ
อยากให้เราได้ เราสิไปไกลกว่านี้ค่ะเราได้หนังสือ
เออๆๆเพราะ
แต่เราเราก็ได้อยู่นะแต่ว่ามัน
พอน้องธงนี่ค่อนข้างสิตื้อๆแบบเผอิญมาคนบื้อๆเนาะพี่น้องเอ้ย
เราเรา อืม
คนบ่ค่อยอยากทันคนปานใด
เราคนซื่อเรา
อืม คนชื่อ
เราแม่น
คำบอกว่าให้
เราบ่เอาเปรียบแพ้เอาเปรียบไผอีกแล้วเราก็ หากอยากให้เรามีโอกาสว่าว่าเราสามารถอ่านได้เราก็ยัง ยังหน่อยมันมันเปิด เปิดโลกทัศน์ให้อีกอันหนึ่งนะบางเทื่ออยากฟังหยังอยาก
อืมๆโดย
search หยังก็เห็นบางเทื่ออ่านคอมคอมเมนต์หยังก็ได้
โดยโดย
ก็มันสิเป็นประโยชน์กับเราหลายหลาย
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยหนังสือสำคัญนั่นแหละเนาะ
แม่น
อ่าพี่น้อง อันนี้เป็นภาษาลาว เอาให้ รอดเด้อ
รอดเราได้ <laughs> เราบ่ได้เราก็บ่เซาสอน
<laughs> อ่าพวกป้าบนนี่แล้วเป็นได้หนังสือพี่น้องเอ้ยมันจบฮอดมผมจักไง
ภาษา
ปสามบ่
กลายปสามก็บ่ได้ <laughs> ทุกคนกับปสาม
โดย
ขณะเราเองก็ยังปสามอยู่
น้องท่องกับปสาม
อัน อันว่าเขาอันเป็นพนักงานธนาคารนี่คือฮอดเด้อฮอดจบอิหยังปริญญาบ่
อ่ำจบปริญญาตรี
ปริญญาตรีเนาะ
โดย
โอ้ อันเงินเดือนเท่าใดเพิ่นถามได้บ่
เงินเดือนเงินเดือนเพิ่นอันนั้นมันมันเป็นความลับเพิ่นบ่ได้ให้เว้าเงินเดือนแต่ว่าก็บ่หลายดอกคือบริษัทเอกชนธรรมดานั่นแหละ
อ๋อ แต่ว่าเปิดเผย
คือบริษัททั่วไปแหละโดย
บ่ได้เนาะบ่เป็นหยังเจ้า
โดยแต่มันมันก็บ่ได้หลายเรือนหมู่ดอกมันก็คือคือบริษัทเอกชนธรรมดานั่นแหละ
การค้าบ่จะอยู่
แม่นอยู่การค้า
อ๋ออยู่อยู่บ่องใดนะ
อยู่หลักเจ็ดนี่เด้
หลักเจ็ดนี่บ่
แม่น
อ๋อ
หน่วยบริการเมืองไกรสอน
โดย อ๋อพี่น้องสำบายแล้วถ้าเนาะมีโอกาสได้เข้าไปได้บัดนี้เนาะ
ได้เลยแหละ
<laughs> มีหูจักแล้วบัดนี้พี่น้องสามโตบ่หมูนี่ป้าแล้วหรือยังนี่
หมู อานางอันตัวเดียว
อ๋อจะ
หมู คอยหัน
จะเวทคลิปอ่ะ
ห้าตัว
โดย
เอาเฮ็ด
เพราะว่า
อ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ย
แล้วยังเหลืออีกอยู่
กระปิดกระชอบ
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะ สิบ่ขอรบกวนทางครูกับ ลูกศิษย์เพิ่นน่ะเนาะแต่ขออนุญาตถามก่อน อัน คุณครูเพิ่นมีครอบครัวแล้วบ่
ย่างได
เอาโสดบ่
โสด
อ๋อ ท่านได้มีครอบครัวแม่นบ่โดย ตกจังกะย้านลูกลูกศิษย์กับลูกกับครูอยู่ได้สบาดนี่
กับครูเป็นไอ้น้องกัน
เอาไอ้น้องกันบ่โดยบ่แน่เด้เนาะ <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ย ขอทานบ่ทั้งนั้นน่ะ
ขวัดแต่เช้าพุ่นได้
โอ้ได้สอบอันปะ
จากได้แปดโฉบก็คือว่า
ในเป็ดสอบ
ยังบ่ได้แล้วดอก ยังน้อยหนึ่ง
อื
แต่ก็อยากไปหาอันเฮ็ดแล้วก็ไปหาเฮ็ดอีกบาดนี้ค่ะ
ม เฮ็ดออกหลายบ่
ก็บ่หลายพอได้อัน พอได้แกง
โอ
ดอกวาง้เที่ยงหั่นก็ได้พอแกงลูกอันชายหั่นแหละลูกชายปะนางหามาแต่เฮือนน้องทงพุ่น
อ๋อโดย บัดพอได้กินเนาะบัดสิหาไปขายดีกันบ่ได้เนาะ
บ่ได้
อืมอืมอืม
ป้าไปอันวางคำนี่ก็พอดีได้อัน พอแกงแรง
โดย
อีพอดีอัน ป้าถ้วยหนึ่งปะนางถ้วยหนึ่งจังซี่นะ
โดยโดย
บ่พอสิหลาย
อ้าว เอาเอาจังได๋เฮาสิขอตัวกลับเมื่อก่อนเด้อเสมอนี้เด้อค่ำมืดตื่นตาแล้วเนาะสิพากันเดินทางเมื่อก่อน
โดย
โดยสบายดีทางป้ากับลุง
สบายดี
อยู่ดีมีแฮงเบิดทั้งสองคนเนาะโดยพี่น้องเอ้ย ต้มยังแค่หน่อไม้บ่ดิ
ต้มมันร้อนให้หมู
โว้ยน้ำมันห้อยนะ ไปพี่น้องเดี๋ยว อึ๊บอึ๊บ ขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นทางน้องธงกับ อ่า คนรู้จักพี่น้องเอ้ยสาวธนาคารเนาะ มาสอนหนังสือทั้งน้องธงพี่น้องเอ้ยพอให้น้องเพิ่นมีความรู้นี่แหละเนาะพอรู้จักกันพี่น้องเอ้ย อ่าก็ถือว่า เป็นอ่า ความหวังดีของ ทางสาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางน้องธงนี่เพิ่นก็บ่เป็นหนังดอกเสือหนังสือพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับในคลิปนี้บ่ยาวก็ไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอขอบคุญขอบคุณอยู่ดีมีแฮงกันเบิดกุสุทุกคนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องสบายดี